แล้วครับ พบกับดาวตลก ยอดธง ที่ตามมาด้วยดาวตลกรุ่นลูก แอบมองผีโต๊กมก ดาวตลกสว
ไม่เคยสมัครดอก
มาเร็วๆ
ปกติกูออกคนเดียวกูก็ไม่เท่าเท่าไหร่หรอก
นี่
พอออกก็มึงกูเท่าเพิ่มอย่างใหญ่
เห็นแต่แกเล่นน้ำฉันเถ่าหมดเลย
ไม่อยากเท่าก็ขับรถชนเสาไฟซะทั่ว
วันนี้เขาทำเวทีหลายชั้นออกมาเลยตกเวทีเลย
โลกกูต้องระวังเมื่อคืนดิขามขเนิกไม่พ้น
นี่ อ๋อจะจัดซะ
ลิ
นั่ง
ลิเกวลตอก็ทำเอาละคือคือเมนลอยเนาะ
ไหน ไม่รู้ หาว่าไปลองไป
วิธีการนั่งเมื่อเดี๋ยวก็เอาดอกไม้จันทร์มาวาง
นี่
ขอบคุณแม่เข็มทรายและก็ราชครู
ครับผม
เนี่ย
ครับเจ้าของวรโต้วันนี้มาช่วยอย่างกระทันหันครับ
นี่
จ้า
เพราะว่าเวที ตกหล่มตั้งแต่เมื่อคืนยังขึ้นไม่ได้เลยครับ
เอามาก็เอามาคือถือว่ากูเถ่ากูขึ้นกูก็รอเลยดิ
นี่เอานั่งนั่งโชว์ความงามคนจะนิดดู
เออ
เผากิน
เถ่าได้ก็
ไม่รู้เรื่องรู้ราวตัวแตกตัวแตก
เอา เถ่าแล้วมันเคยมดตุ๊ดนี่เป็นตาตายเดี๋ยวไม่มีตุ๊ด
นี่ นี่ถ้าลูกคนหลายยังกันนี่ไม่ออกเล่นหรอก
เป็นไร
ฉันอายเขา
มึงทำไมไม่ไปหลิ่งกลางทุ่งนู่น
ฮะ
เนี่ยกูแต่งตัวเพื่อมึงนี่เนาะมางานที่มาคือเทวดาหอบกระเบื้องขึ้นโบสถ์
นี่ วันนี้เจ็บตาย
กูว่าเจ้ากรรมการวัดจึงมาให้กูหอบเบื้อง
โอ้ย
กูจะได้ไปจูบนางฟ้าบนยอดโบสถ์นั่น
สภาพนี้เขาไม่ให้ขึ้นโบสถ์ดอก
ทำไม
ให้ขึ้นเมนเลย
ขึ้นไปเผามึงนี่
วายมาตอนหัวค่ำนี่เจ็บตายยังวะ
เป็นไรอ่ะ
วายเขามีเครื่องแห่ ตอนไปปิดเอทองในโบสถ์แห่พระป่าเลย
เขาแห่ผ้าป่ามึงก็ปิดทองดา
วายก็เป็นนึกสนุกเดี๋ยวมันสนุกโพดเอเครื่องแห่จะหามาจากไหน
นี่
ลำเลยลืมดูตกหลุมลูกนิมิตเจ็บตายยังวะ
มึงจะไปตกหลุมหนาพระทองนะก็ถมทิ้งเลยแบบนั้น
ไอ้โต๊ะยังไม่พ่อยหมูอยู่ทั้งบนปิดทองซ้ำอีก
เป็นทำไมถึงปิดซ้ำ
โอ้ยจักแล้ววัตลูกนิมิตแล้ววะ
ดูหัวทั่วเป็นยังไงแม่ใหญ่เอ้ยปู่ย่าตายาย
จ้า
กูชังไอ้พายุลูกสุดท้ายเกลียดจนกระทั่งเขากระดูกดำ
เอาเกลียดทำไม
ไอ้พายุโนรูโนขี่นี่แหละ
เอาไปเกลียดมันทำไมเล่า
โคตรแม่มตกจนกระทั่งกูตากเข่า
นี่
เกี่ยวขึ้นมาก็ว่าถ้ามันที่หายจากลูกมันมาจากไหนมึงเอ้ย
เออ
พอเอาสายพายแยงที่เบ็ดจ้า เออกูก็ขยุบลมไว้ แล้วหมดแดดออกจ้ากูก็ไปขยาย
นี่
ยังไม่ทันสุดแยงจ้า
เออ
สามวันสี่วันไม่ฟ้าแดด
ถามเวรดอกทีนี้
เออไปเลิกดูข้างใต้มึงโอย
เป็นยังไง
นอละสังเลย ทำไมไม่ได้กูกลัวเขาจะเสียขนทั้งแยงขึ้นรถไปหาโรงสี
เออ เป็นยังไงเขาว่าลงสี
ไปโรงสีปั๊บพอเจ้าของโรงสีมาโจกดูพ่อใหญ่ฉันซื้อเข่าเด้อฉันไม่ใช่ซื้อกล้าว่ะ
เออ ฉังไรก็เอาเขาเปียกไป
เห็นมาขนเป็ดเกือบตาย
นี่วันนี้ไม่ค่อยหนาวไหมเรา
หนักหนาวปีนี้ก็หนาวไม่มีมารยาท
นี่หนาวยังไง
หนาวตอนไหนไม่หนาวแม่มดันมาหนาวตอนอากาศเย็น
อ้าว
หนาวไม่เลือกเฒ่าเลือกหนุ่ม
นี่ งานที่เลี้ยวเห็นไหมเราหนาวกินลงดิแกเอ้ยฉันนั่งอยู่หลังโรงลิเกไอเนี่ยเขาก่อไฟไม่เรา
ทำไม เป็นไงล่ะ
จับพ่อใหญ่หนึ่งนำหลานมาเกาะมาฝิงไปคือที่หนาวหลายเลย
ก็หนาวเลยเนาะ
ฝิงไปฝิงมาไอเนี่ยเงาะดุงสโลงไม่เรา
แล้วเป็นไงลุงสรุป
ว้ายฝิงไปฝิงมาเจ้าคูณหนึ่งไข่ออกดิที่นี่ ไอเนี่ยหลานพูดไม่ชัดเด็กน้อยมันเห็นเนาะมันก็ถามเด็
ว่า
ยายยายจูเนาะ ยายยายจุเนาะว่าเราไอ้พ่อใหญ่ก็ว่าตลาดที่จุไฟเนาะ
แล้วยังไง นี่
จุทั่วลูกว่าเรา
แล้วยังไง
ก็ลำบำกระโดดยังดู
เผาที่ตายให้เด็กน้อยจุดกระโปง
เอ้ยรางวัลคือจีเมิดแล้วแหละ
โอ้ไก่สองคนมันห่อถุงเป็นรูดมันพลิก เอาอย่างนี้ร้องเหล่ด้วยเผื่อจะเหลือจักห้าจักหอย
ฮะ
คนเข้ามาทำบุญเขาก็ต้องทำทาน
นี่
เออมึงเหล่พอเพาะเด้อ
เล่พ่อพ่อ
เออเอาให้กูร้องเลยยืดอย่างก็มึงไปทำขวัญนาคอ่ะ
งานที่เลี้ยวเป็นงานกำนันเจอ
ไปก็บวชหลานกำนัน
โอ้ลงประมาณสองเพลงเจ้าคู่หนึ่งเมียกำนันเปิดหน้าต่างควักมือไว้ไว้เอาหลุดเดือกูไม่ต่ำกว่าพันหนึ่งเลยเละว่ะ
นี่แล้วไงล่ะ
พอจะไปถึงรู้ไหมว่ายังไง
ว่าไง
ไอ้นายละลองสมาบ้านกูจีนอนวะล่ะ
แม่เพราะกันจนหมาตื่นเนาะเสียงมึงอาลองจะเพลงด้วยธง
เจริ
เหงา
ญพ
อ่าขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ร สุนทร
คนไหนปรบมือขอให้รวยขอให้รวยปีหกหกทุกท่านนะครับ
โแม่ผู้ล้นน่าจะคอยลำเลียง ขอฝากแต่เพียง เป็นคำอวยพรขอให้ทุก ท่าน มารับพรจากทางเสียก่อน
เอารางวัลมา
เป็นพรลำพัน
เอาขยะไปสิ
ขอให้ร่ำรวยละถูกหวย ทุกงวดนะอย่าได้เจ็บนะอย่าได้ปวดนะอย่าตามมาวานนะ
ว่าเปิดจริงๆไอ้ธง
ให้ เงินทองนะ ให้มีเงินทองนะเข้าของ มากหนา ก็เหมือนจริงๆเนี่ยคุณ
โอ้กำลังมา ไม่เคยเหมือนเราคนบ้านนี้รวยลง ไปลงไปทั้งต่ำ เออนั่น ก็เกิดเออแม่น้ำก็ทำบุญดีแท้
อายุแค่ ไม่ได้แค่ร้อยไม่มากไม่น้อยไม่ต่ำกว่านั้นขอให้ผู้ เสด็จ ตันเจ้าของรางวัล ที่ให้ผมมา วันนี้ผมดีใจนะ แฟนที่รักนะ
ทงทง
แฟนที่รักนะมากมายหลายหน้า
มันสูงกว่า
ที่ได้มาชม
มาตรงนี้มาเออ
ดอกไม้นะ
มาแล้วมาแล้วไม่ต้องไป
ให้ชื่นอุ่น
ตั้งใจมาเลยจ้ะ
จริงจริง ไอ้บุญ
ข้างหลัง มีโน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  ตาดีดีเบิ้ง
เอาทุกคน ตั้ง ออกจากลา เดิ
ยังไงแล้วไม่ใหญ่หู
นล
นะ
ง
ไหนก็ที่หู ครับ สวัสดีจ้า จ้าโชคดีทุกคนเด้อ ครับ เออมามาที่พร้อม ให้เด็กน้อยนำ ครับ เดี๋ยวจะทำเด็กน้อยจัด
พระสามีเดินจอไล
นี่ เดี๋ยวจะถ่ายฝันให้เด้อไม่งง
มาไหน
เห็นไหม
ก่อน
เดี๋ยว
ก็ทำไว้
มานั่งทานกันมา
แล้วเย็นเย็นเย็นเลยยังเอ๊ะแล้วทำไม ถ่ายแล้วผมไปขยายทำไม
นั่ง นั่ง